ระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สามคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณชั้นสิบอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ ทรงบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็งหรืออองโคจิเนซิสพระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สามคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามร้อยยี่สิบ คนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ต่อเนื่องเป็นครั้งที่สาม ในหัวข้อการควบคุมการเพิ่มจำนวนเซลล์และการเกิดเซลล์ตายและเมตาบอลิซึมของเซลล์มะเร็งซึ่งมีวัฏจักรหรือวงจรการแบ่งตัวของเซลล์ออกเป็นสี่ระยะแต่ละระยะจะมีจุดตรวจสอบและควบคุมความถูกต้องในคุณภาพการทำงานของเซลล์ ซึ่งปกติแล้วร่างกายจะเป็นตัวควบคุมความสมดุลและความเหมาะสมหากเกิดความผิดปกติก็จะสามารถกลายเป็นมะเร็งขึ้นได้จึงจำเป็นต้องมีกระบวนการปรับเมตาบอลิซึมด้วยปฏิกิริยาต่างๆเพื่อช่วยรักษาสมดุลในร่างกาย ส่วนกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์เป็นกุญแจไปสู่การรักษาในอนาคต ปัจจุบันมีการใช้เทคนิคการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงและแสดงออกของยีนต่างๆโดยสามารถแยกความแตกต่างของมะเร็งแต่ละชนิดในระดับยีนได้ทำให้วงการแพทย์มีการพยากรณ์โรคได้แม่นยำสามารถเลือกแผนการรักษาและยาได้ตรงกับโรค หนึ่งในนั้นคือการพัฒนายากลีเวกหรือยาอีมาทินิบที่รักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดชนิดเรื้อรังซึ่งเป็นยาตัวแรกที่พิสูจน์ให้เห็นความสำเร็จของหลักการในการรักษามะเร็งแบบมุ่งเป้า ด้วยการใช้ข้อมูลพันธุกรรมที่จำเพาะมากของมะเร็งมาพัฒนาหาแนวทางการรักษานำไปสู่ความก้าวหน้าทางการแพทย์ด้านโรคมะเร็ง และในขณะนี้มีการค้นพบการรักษาแนวใหม่ในผู้ป่วยมะเร็งทางระบบเลือดด้วยเซลล์บำบัด ซึ่งอาศัยหลักการทางภูมิคุ้มกันโดยการนำเม็ดเลือดขาวชนิด ทีเซลล์ของผู้ป่วยมาดัดแปลงพันธุกรรมจนได้นวัตกรรมที่เรียกว่า คาร์ ทีเซลล์เป็นความก้าวหน้าล่าสุดในการพัฒนาการรักษาแนวใหม่ พบว่าได้ผลดีในผู้ป่วยมะเร็งทางระบบเลือดที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาใดๆสูงถึง ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ได้รับการยอมรับจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาให้ใช้ในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองและมะเร็งเม็ดเลือดขาวบางชนิดทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ หากแต่ยังเกิดผลข้างเคียงในกลุ่มผู้ป่วยดังกล่าวอยู่ และในปัจจุบันมีการค้นคว้าหาแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาและกระบวนการยับยั้งการเกิดผลข้างเคียงเพื่อให้ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในอนาคตมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้วิสัยทัศน์มหาวิทยาลัยแห่งความสุขสร้างคนสร้างปัญญาเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นและสังคมไทยอย่างยั่งยืนเป็นต้นแบบการพัฒนาในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงใช้องค์ความรู้วิชาการเข้าพัฒนาเชิงพื้นที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษา สิบ โครงการหลัก ห้าสิบสาม โครงการย่อยใน สองร้อยสิบสี่ หมู่บ้าน สี่ร้อยห้าสิบสาม ครัวเรือนและอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ โรงเรียนในจังหวัดอุบลราชธานีเกิดผลลัพธ์เป็นผลิตภัณฑ์กว่า หนึ่งร้อย รายการทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละสิบห้า องคมนตรีได้ฟังสรุปการยกระดับกระบวนการผลิตครูตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏ เน้นผลลัพธ์ที่เกิดกับนักศึกษา และเยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพหลักสูตรวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายของคณะวิทยาศาสตร์ที่ได้รับความไว้วางใจจากหน่วยตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานีให้ออกแบบหลักสูตรเพื่อป้องกันการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการฝึกทางร่างกาย และหลักสูตรการแพทย์แผนไทยของคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก บูรณาการหลักสูตรร่วมกับชุมชนเพื่อยกระดับให้แพทย์แผนไทยเป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับสากล กรมวังผู้ใหญ่ตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเรือนจำจังหวัดสุโขทัยและโรงพยาบาลสุโขทัย พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาในฐานะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เรือนจำจังหวัดสุโขทัยซึ่งได้รับรางวัลเรือนจำดีเด่นระดับประเทศอันดับที่สามระดับดีกลุ่มเรือนจำขนาดเล็กในการประกวดเรือนจำดีเด่นราชทัณฑ์ปันสุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเพื่อสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ประธานที่ปรึกษาโครงการและสนองพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาองค์ประธานกรรมการโครงการ ในการยกระดับการดูแลสุขภาพผู้ต้องขังให้ได้รับการรักษาพยาบาลเท่าเทียมกับบุคคลภายนอกตามหลักสิทธิมนุษยชนเมื่อพ้นโทษจะได้มีสุขภาพแข็งแรงเข้าสู่สังคมและประกอบอาชีพสุจริต ปัจจุบันมีผู้ต้องขัง หนึ่งพันสี่สิบสอง คนโรงพยาบาลสุโขทัยเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย เรือนจำได้จัดทำห้องกักกันโรคติดเชื้อทางอากาศเองฝีมือผู้ต้องขังซึ่งแพทย์และวิศวกรของโรงพยาบาลออกแบบให้มีฐานข้อมูลเพื่อใช้เฝ้าระวังผู้ต้องขังตั้งแต่แรกรับทุกราย จัดทำแผนระบบบริการสาธารณสุขพื้นฐานสำหรับผู้ต้องขังร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดและโรงพยาบาลตามกลุ่มวัยเช่นกลุ่มผู้ต้องขังแม่และเด็กกลุ่มผู้ต้องขังสูงอายุและกลุ่มผู้ต้องขังติดเตียง มีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำห้าสิบแปดคน การดำเนินงานตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำให้ผู้ต้องขังเข้าถึงบริการสาธารณสุขครบทุกมิติทั้งการส่งเสริมป้องกันรักษาและฟื้นฟู กรมระวังผู้ใหญ่เน้นย้ำเรื่องการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตผู้ต้องขังผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์และการช่วยเหลือเด็กติดผู้ต้องขังหญิงเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่และการเลี้ยงดูตามหลักมนุษยธรรม ช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขโรงพยาบาลสุโขทัยซึ่งจัดแพทย์ออกตรวจที่เรือนจำทุกเดือนและมีแพทย์ติดตามอาการผู้ต้องขังผ่านระบบบริการตรวจจิตเวชทางไกลหากต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจะได้รับการตรวจรักษาอย่างรวดเร็วผ่านช่องทางพิเศษ ปัจจุบันมีผู้ต้องขังขึ้นทะเบียนสิทธิประกันสุขภาพทั่วหน้ากับโรงพยาบาล เก้าร้อยเก้าสิบสาม คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าสอง สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำปางและลำพูน ที่หอประชุมเทศบาลเมืองเขรางนครจังหวัดลำปางสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของยังชีพพระราชทานจำนวน แปดร้อย ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดลำปางเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น สถานการณ์อุทกภัยจังหวัดลำปางส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มเกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง ปัจจุบันจังหวัดลำปางร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนเพื่อให้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขโดยเร็วแล้ว ที่หอประชุมเทศบาลตำบลริมปิงจังหวัดลำพูนโปรดให้รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของยังชีพพระราชทานจำนวน เจ็ดร้อย ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เผชิญกับวิกฤตอุทกภัยครั้งรุนแรงจากสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมอาคารบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์ซึ่งได้รับการได้รับพระกรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่ผู้ประสบอุทกภัยเป็นล้นพ้น ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดพิธีทำบุญถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์สืบสานพระปณิธานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ผู้ทรงก่อตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความทุกข์ทรมานของผู้ป่วยจากโรคมะเร็งโดยเฉพาะผู้ป่วยในถิ่นทุรกันดารให้ได้เข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพและยกระดับการรักษาโรคมะเร็งของไทยให้ทัดเทียมนานาประเทศ ต่อมามีพระดำริให้ขยายการรักษาโรคไปครอบคลุมในทุกโรค โอกาสนี้คณะผู้บริหารได้มอบกระเป๋ายาพระราชทานให้กับคนไข้ณหอผู้ป่วยด้วย คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีประชาชนและคณะบุคคลนำแจกันดอกไม้มาถวายหน้าพระรูปและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิสภาสถาปนิกสภาสมาคมสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติสมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ ครอบครัวจอมพลถนอมท่านผู้หญิงจงกลกิติขจร สมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกาในพระบรมราชูปถัมภ์องค์การบริหารส่วนตำบลทรงขนองจังหวัดสมุทรปราการหมู่ยุวกาชาดโรงเรียนสุเหร่าปากคลองลำรีจังหวัดนนทบุรีวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก ทั้งนี้ยังสามารถลงนามถวายพระพรได้ที่ห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และอาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานี มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที ตามที่ได้เกิดอุบัติภัยบ่อยครั้งในประเทศไทยและส่งผลกระทบต่อราษฎรจำนวนมาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานมูลนิธิชัยพัฒนาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติภัยในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยได้อย่างทันท่วงที ขอเชิญร่วมแบ่งปันและฟื้นฟูผู้ประสบอุบัติภัยพร้อมกับมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยการบริจาคสมทบมูลนิธิชัยพัฒนาชื่อบัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง หนึ่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง ธนาคารทหารไทยธนชาติบัญชีกระแสรายวันสาขาสนามเสือป่า ผู้บริจาคจะได้สิทธิลดสิทธิลดหย่อนภาษีทวีคูณสองเท่า รายละเอียดเพิ่มเติมโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า ถึง แปด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม จบข่าวในพระราช